ครับผม สวัสดีครับพี่น้องพอดีขับรถมา ขับมาจากถนนพอดีหมานอยู่ครับพี่น้องวันนี้ ไหนล่ะ พี่น้องกี่มองเห็นไหมเนาะ นะครับ ผึ้งหลวงครับพี่น้อง เดี๋ยว สงสัยต้องเอาแหละครับ ถ้าไม่เอาก็ ถ้าไหวก็หาย ถ้าไม่เอาคนอื่นเขาก็เอาอย่างว่าแหละครับ กระเทือนเห็นแล้ว จัดเลยครับ เดี๋ยวขอทำขบแป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับผมครบ เรียบร้อยครับ เต็มตัว ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลยครับ ครับพี่น้อง รังผึ้งอยู่นี่ครับ โอ้ ยังไม่ทันมีอะไรเลยพี่น้องเอ้ยว่ะ โอ้เสียดายผึ่ง แต่ทำไงได้ล่ะ โอ้ ช่างมาเถอะนะ เอาละครับ ลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นยากลงยากครับ เอากล่องมือถือถ่าย มีมีกล่องใส่หัวคือเขา ได้แต่หัวน้ำครับ ก็ก็ได้อยู่ครับหัวน้ำ สัก โอ้ สองโลได้อยู่ครับ ถือว่าคุ้มอยู่ ท่านไม่เอาเขาก็เอาเนาะ ทำไงได้เนาะ ได้หัวหน้าก็ยังดีครับ ครับ ครับผมขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ